สวัสดีค่ะ วันนี้มีต้นยูโฟเบียสลัดได หรือต้นหยกนำโชค หรือต้นกระดูกมังกร มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันค่ะ ที่บ้านมีปลูกด้วยกันสี่สายพันธุ์ ได้แก่ต้นสลัดไดเขียว สลัดไดขาว สลัดไดด่าง และสลัดไดแดงค่ะ หลายคนที่เจอต้นยูโฟเบียสลัดได ก็อาจเข้าใจผิด คิดว่าเป็นต้นไม้จำพวกเดียวกันกับต้นกระบองเพชรใช่ไหมคะ ด้วยความที่เขามีหน้าตาและการปลูกเลี้ยงที่คล้ายกัน แต่จริงๆแล้ว เขาคือต้นไม้ตระกูลยูโฟเบียค่ะ ซึ่งเป็นไม้ล้มลุก ไม้เนื้ออ่อน มีลำต้นอวบน้ำ มีใบและหนาม แต่จะไม่มีกลีบดอกที่แท้จริงเหมือนกับต้นกระบองเพชรค่ะ ยูโฟเบียสลัดไดจัดเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่สื่อความหมายในเรื่องการเงิน เป็นสัญลักษณ์ถึงความมั่งคั่งร่ำรวย อายุมั่นขวัญยืน และปลูกเพื่อเสริมฮวงจุ้ยของบ้าน ปลูกประดับ หรือนำมาเป็นกราฟสำหรับต่อหัวต้นไม้ตระกูลยูโฟเบียพันธุ์อื่นๆค่ะ ลักษณะทั่วไปของต้นยูโฟเบียสลัดได จะมีลำต้นรูปทรงสามเหลี่ยม ภายในมียางสีขาว หากสัมผัสหรือโดนผิวหนัง ก็อาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวได้ ต้นสลัดไดนอกจากจะเป็นไม้ประดับแล้ว ใบและน้ำยางของเขายังเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ แต่วิธีการใช้และการปรุงเป็นยาต้องศึกษาให้รอบคอบก่อน เพราะสมุนไพรมีคุณอนันต์มีโทษมหันต์ หากใช้ไม่ถูกวิธีอาจมีอันตรายถึงตายได้ค่ะ ต้นยูโฟเบียสลัดไดเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ ทนทานชอบแดด สามารถปลูกในกระถาง หรือว่าปลูกลงดินกลางแจ้ง ตากแดดตากฝนได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องปลูกในโรงเรือนนะคะ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินร่วนปนทราย ความต้องการน้ำก็ไม่มาก คล้ายกับต้นแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรเลยค่ะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่ง ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก ต้องวางไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ เมื่อรากเดินดีแล้ว ค่อยนำออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้ต้นยูโฟเบียสลัดได ปลูกใส่กระถางเท่ๆเก๋ๆ ไว้ประดับบ้านหรือว่าโต๊ะทำงานนะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่กิ่งตัดสดยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว ขายกันอยู่ที่ สามสิบห้า บาท และกิ่งชำรากเดินแล้วก็ราคาประมาณ ห้าสิบ บาทขึ้นไป และถ้ามีกิ่งแตกแขนงออกมาด้วย ราคาก็จะอัพสูงขึ้นไปอีกค่ะ เป็นหลักร้อยเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ